夜朝までずっとそばにいて合図をしたって言わないの。全然気づかずもう方法はない。私が欲しいとそう言ってよ。夜朝までずっとそばにいて合図をしたって言わないの。
ได้ยัง
ยัง
ยังเหรอ
แบบนี้ไหมมึง
อุ้ย ทุเรศมาก
นี่ไง
เออนี่แหละ
ลมไม่ต้องเลย
เออ มัน มันอะไรดิ
ดีไหม
มันเหมือน แมงป่อง
เอา
มันมีดีๆกว่านี้ไหม
ไอเรื่องนี้
เออ นี่ได้ นี่ได้ นี่ได้
Wow!
แก่อะ
นี่ได้ นี่ได้
แก่จัง
ดูมีอายุหน่อย
ดูแก่อะ
ไม่ได้อยู่
เอาอะ
นี่เหรอ
อุ้ย
เฮ้ย
น่ารัก
อันนี้โอเค นี่โอเค
ไอเรื่องหมวยดิ
โอ้แมวแมวมันไม่เหมือนแมวไม้ เฮ้ย อันนี้ได้ นี่ได้
ไม่เอาอ่ะ
เฮ้ยมันได้เมื่อกี้ เรียบเรียบดี <laughs> ซากเขิน โอ้โห
ปั๊บปั๊บ
ขอแต่งงานไปไหนไม่ใช่แล้ว นี่ไม่ไม่ใช่ นั่ง ขอนอน นั่งขัดสมาธิ
มีตรงผมเยอะมากเลยเยอะเริ่มไม่ถูก
ซิทอัพซิทอัพ
เอาอันนี้ปะ
แมวแบบเออนี่เฮ้ยอันนี้เมื่อกี้เมื่อกี้เออเมื่อกี้เออเออนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
Wow!
เอามงกุฎไหม
เอามงกุฎมาก็ดี ตาเลย โอ้ เดี๋ยวเลือก
แป๊บนึง
เลือกท่ากัน
มงกุฎไม่สวยเลย
เปลี่ยนมาเปลี่ยน
ไม่ต้องใส่เพชรหรอกมงกุฎกูเนี่ย ใส่แค่เพชรแดงตรงนี้
ทำหน้าให้มันขาวๆเลยนะ
เป็น ก็ทำ
ขาวแบบซีดๆเลยอ่ะ
อืม กินหิว นะ
สิ
พอใจ
ข้ารู้สึกหิวเลือด เฮ้ยทำไมหน้ามันเขียวงี้นี่
ก็ตีนมันไม่ขาวอ่ะ
โอ้เออไม่เป็นไรเอามาเถอะเอามันขาวๆอ่ะหน้า
มันขาวพอขาวพอใจมึงยัง
มันชมพูอ่ะเออเนี่ยเออโอเคโอเคโอเคนี่แหละ
เดี๋ยวเปลี่ยนโป่งปากก่อนแป๊บนึงโป่งปากมัน
เออเปลี่ยนปากเปลี่ยนปากเปลี่ยนปาก
นี่เลือดเลือด
เช่แม่งบักเลยอ่ะ
ถ่ายยังอ่ะ
โอเคถ่ายแล้ว เอ๊ะ
เปลี่ยนท่าไหม
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
ถ่ายไว้เยอะๆไอ้เหี้ยอุตส่าห์เปลี่ยนชุดกัน
เออ ท่านั่งไหม เฮ้ยนี่
เอาดิ ไปถ่ายที่อื่นมั้งไอ้เหี้ย
ถ่ายที่อื่นเหรอ <laughs> ทำไมแวมไพร์เป็นอย่างนี้วะเนี่ย
นี่ถ่ายตรงนี้ก็ได้มานี่มา
อย่างนี้เหรอ
โน่นตรงโน้น
โอ้โหบินบินเท่มากเลย
นี่ท่าเรือ
แล้ว นี่โอเค อู้
แล้วถ่ายเข้าไปข้างในอ่ะ
เออ
นี่เอาไฟเปิดพอดีเลยแม่รู้เวลา
เออ
ถ่ายตรงนี้มาจะได้ใกล้ๆอ่ะ
เออนี่เหรอ
อืม
หันหน้าเข้ามาเฮ้ยโอเคเลยหันหน้าเข้ามา
ดูอยู่ฝั่งนี้
เหรอ นี่ไหมผมว่า ต้องต้องเคารพตรงนี้หน่อย
มึงลอยได้
เหรอ นี่มันต้อง ต้องท่าแวมไพร์ดิเออเกตทำท่าเนี้ยโอเคเลย
มีคนมาเหี้ย
มันมาขนาด ไม่เห็นไม่เกูถ่ายดูกันอยู่
อ่ะเหมือนจะรู้ว่าเขาถ่ายกันอยู่
เออ
ไปละ ขายาวเจ้ามึงกูคิดว่าผีคอยาวอีดอก
เออ
No, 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 no.
นี่โอเคป่ะอย่างเงี้ย
หันหน้ามาสิควาย
เมื่อกี้โอเคนะ อย่างนี้เหรอ ทำไมหัน
มึงจะถ่ายตรงไหน
นี่ไงตรงนี้เนี่ย
หันหน้าไปทางนี้พ่อมึงต้องหันหน้าไปทางนี้
อันนี้เหรอ
จะถ่ายนะหาพ่อมึงอะ
อ๋อ
ให้ใครดู
อ๋อ ตายเหี้ยอะไรเนี่ย
ให้กูเต้นไหม ถ่ายคลิปปะ
ฮะ
แบบคลิปเต้นอะไรเงี้ย
เต้น
เราไปทำเป็น intro Roblox แบบเล่นๆของเราอะ เออเราเอาไปใส่แต่คลิปนึง
ลองดู
คนก็จะมองไงวะ
แล้วก็เป็น โลโก้ขึ้นเนาะ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวหาท่าเต้นดีๆเอ๊ะต้องเต้นพร้อมกัน
ครับ
เอา Star Power
Star Power
เลื่อนลงมา กดกดตรง
สุดเลยไหม
Dance
เออกดมาแล้วเนี่ย
แล้วเลื่อนลงมากด Star Power
เดี๋ยวหากัน
กดพร้อมกัน
หากันหากันนั่น
เจอยัง
Star อะไรวะ
ได้ยัง Star Power มันก็เลื่อนลงมาดิมึงจะไปกดภาพบนๆทำไม
Star Power เลยวะ โอ้ยมุนวะนี้
เร็วๆ เดทแค่คำว่า Star Power มึงอ่านไม่ออกเหรอเอาจริง
หาไม่เห็นเนี่ย
อยู่ข้างล่างมันไม่มีคำว่า dance อยู่ข้างหน้า Star Power มันเขียน Star Power เฉยๆ กดคำว่า dance ถึงก็เจอปะ
ก็เนี่ยมาแดนเนี่ยแหละ
มัน มันไม่ได้หายากเลย
อ๋อเจอละ
ควาย
มองไม่เห็นเนาะ เอาใหม่ใหม่
ได้ยัง
เอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่
หนึ่งสองสาม
เอ้าไม่มันกดไม่ติด
อ่ะให้มันอยู่ท่าเดินก่อน
เออ
แล้วเราก็กดพร้อมกัน
เออ
หนึ่งสองสาม
เอากดก่อนซ้ำอีก
เอา เอาแม่งมาเอาแม่งเอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสองสาม สัตว์
อะไรอ่ะ
มึงนับ
อ่ะ หนึ่ง สองสาม
โอ๊ย
เดี๋ยว เอาเกียรตินะเรือ
หนึ่งสองสาม เกือบแล้วเกือบแล้วไอ้ยี่เกือบแล้วเอาไป หนึ่ง
เดี๋ยว
หนึ่งสอง สาม ทำแล้วกดเลยมึงจะรอหาพ่อหาแม่มึงเหรอ
เออเออเอาไม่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 
เออทำแล้วกดเลยมึงจะรอหาพ่อหาแม่มึงเหรอ
เออเอาไม่เอาไม่ บ่นนั่นแหละ
หนึ่งสองสาม มึงจะรอหาเตี่ยมึงไง
เอาก็รอซ้ำแล้วกดไง
หนึ่งสองสาม กดไปเรื่อยๆจนกว่าแม่งจะพร้อมกันอะ จนกว่ามันจะบินแล้วพร้อมกัน
เฮ้ย นี่นิดเดียว ไม่ไม่
เดด มึงจะกดอะไรงั้นทำไมให้มันบินก่อน วายมึงเต้นท่าไหนเนี่ย
Star Power ไง
ใช่ ต้องบิน
ก็ท่าผู้ชายเป็นอย่างนี้ไง
ก็ได้
เออ
ไม่ต้องพร้อมกันแล้ว
เอาใหม่เต้นใหม่เต้นใหม่
ช่างแม่มัน หนึ่งสองสาม เอ้า อีทีจะพร้อมกันก็พร้อมกันนะอีสัตว์ มาถ่าย ได้แล้ว ถ่ายเลยมันจะเต้นเรื่อยๆไม่ต้องห่วง
อืม
แพง
ประมาณนี้ไหม เอาประมาณนี้เนาะ
ถ่ายแล้วส่งให้ด้วย
โอเคพอละ
สัตว์เหนื่อยถ้าจะถ่ายรูปนะมึง
พอเนาะ
โอ้ย
พอเนาะแค่
เล่นบัลเล่แม่งเลยกู
แค่นี้เนาะ
อืม